สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้านำครับ
อ้า
ต้มข้าวโพดค่ะเต็มหม้อเลยพี่น้องคุณน่ะเบิ่งดูค่ะต้มข้าวโพดเต็มหม้อมื้อนี้สิพาพี่น้องค่ะเฮ็ดข้าวของหวานจากข้าวโพดเด้อค่ะสาคูข้าวโพดมะพร้าวอ่อน
อ้า
มะพร้าวขูดเรียบร้อยเนาะค่ะคุณน่ะแซ่บแต่แซ่บ
มันขาเราเลยอ่ะพ่อ
มาปะนี่จากขั้นตอนแรกเขาก็ตั้งน้ำไว้เลยเนาะค่ะตั้งน้ำใส่ใบเตยไว้เรียบร้อยละเขาก็มาเตรียมข้าวโพดไว้เลย มื้อนี้ใส่ข้าวโพดให้แบบจัดเต็มเลยเด้อค่ะพี่น้องข้าวโพดอ่อนๆ
ทำไม
อืมอืมนี่แหละเขาก็ซอยไป โอ้ยถุงมือก็ได้อืม อืม
เฮ้ย
โพด
เฮ้ยนี่ยังไงอ่ะ
อืม อ่อนอ่อนข้าวโพด
ก็หวานดีเนาะ
อืมสดๆจากสวน สดๆจากสวนนะคะ นี่เอากับปาดเลย ใส่จนเต็มนี่แหละมือนี่พี่เหลีย สิจัดแบบข้าวโพดให้พี่น้องแบบเต็มเลยแซ่บๆกวนมะพร้าวหอมๆใส่อีกปะเนี่ยเนาะ สาคูจะเสริมจะใส่เป็นยี่ห้อนี้เด้อค่ะพี่น้องไม่ได้รีวิวเป็นดอกแต่ว่าบ้านเขาเป็นขายแต่ยี่ห้อนี้อีก
อ้าวว่าสองทำหลัง
เนาะ นี่เขาก็จะปาดสาคูไปเบิ้งหม้อก็มันเดือดแล้วไปฟูกับเขาสิบ่ได้เซเด้อค่ะเพราะว่าสาวเสริมเฮ็ดสูตรนี่มันจะฟูดีเนาะค่ะ เนี่ยไม่บ่ต้องล้างบ่ต้องเซมันจะติดกันต้มเลย
อ้าว
ตัวต้มอันยังก็ตัวแป้งตัวยังมันก็ไปซอยความเหนียวข้นให้ได้อีกนะคะแต่ว่าพี่น้องที่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาเขาก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรใดล่ะ แต่ว่านี่สูตรใดที่ เขาเฮ็ดแล้วเขาถนัดเขาก็เฮ็ด แล้วมันก็แซ่บอีกค่ะ ใส่ทั้งหมดก็ห้าเว้าผิดแต่ละเทื่อห้ากิโลน่ะสองกิโลครึ่งเด้อค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดเด้อค่ะน้ำใบเตยออกเต็มละเกลือหนึ่งซ้อนหนึ่งจอง ปริมาณของเขาเพื่อความนัวนะคะเกลือด้วยนี่พี่น้อง เกลือคุณเอาออกปะ มาสาคูลงไปเลยเพราะว่าหม้อเขาเดือดจัดแล้ว นะคะ สาคูลงไปเลย เฮ็ดสูตรเก่าสูตรเดิมสูตรแซ่บเนาะค่ะเฮ็ดสูตรไงอีหยังกับบ่รอสาคูนะให้บ้านเขาเสริมมักเนี่ยค่ะพวกกล้วยบวชสอดบวชสีจังซี่มันก็เฮ็ดยาก เฮ็ดยากแล้วเฮาอันฝีมือบ่เก่งคักเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดเฮ็ดไปละให้คนบ่แซ่บเนาะเฮ็ดแนวเฮาถนัดแล้วก็แซ่บ ง่ายก็บ่ได้ว่าง่ายยากก็บ่ได้ว่ายากกับพี่น้องเนี่ย ขนไปนะค่ะซ้ำตาเพิ่นบ่ติดหมอก็ขนไปอยู่เรื่อยโอ้น้ำใบเตยออกดีเนาะมื้อนี้เขียวปื้อๆพุ่นน่ะ อืมเริ่มเหนียวแล้วค่ะอันนี้เฮาก็กวนไปนะค่ะพี่น้องอยากรู้ว่าสุกวิธีง่ายๆนะค่ะคันเบิ่งสิเฮาจะเห็นเป็นตาเขียดอยู่เฮาจะบ่รู้ว่าสุกหรือบ่สุกเลยให้พี่น้องค่ะเอาน้ำใสๆใส่ถ้วยมามาหยอเบิ่ง นี่พี่น้องยอเบิ้งเนี่ยค่ะ คันเม็ดใส่ปุ๊บแล้วก็แปลว่าหยังก็สาคูได้ละเออใส่หมดเลยดิบ่ำ
ได้ละ
ได้ละค่ะน้ำตาลลงเลยปะเนี่ยน้ำตาลเลยได้ปะเนี่ยค่ะพี่น้องหม้อนี่สาวเสริมที่ใส่น้ำตาลห้ากิโลเด้อค่ะก็จะหวานใส่เมื่อนี้ใส่สีแดงผสมน้ำน้ำตาลเนี่ยก็เขาเอิ้นน้ำตาลแดงเนาะ
ตาลแดง
มันหวานดี แต่ว่าคันเขาใส่มันม่วงนะใส่น้ำตาลแดงลงไปนะพี่น้องมันจะเป็นสีบลูเบอร์รี่สาวเสริมบ่เข้าใจคือกันมันไปตัดกันตรงใดพวกนี้ อืม อืม อืมตายตายตายมันทัน อืมโอ้บางสีบางสีมือนี่ หวานจัดเลยเลยเนี่ย พี่น้องพูดอ่ะ เออโอ้ เอ๋บ่พาไหมเนี่ยล่ะ
นี่ข้าวเลย
อ๋อเห็นแล้ว อืมพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเสด็จโตหน่อยนึงเด้อค่ะแขนกำลังพอดีมื้อนี้น่ะเหนียวดีป่ะพุ่นน่ะ ต้วยต้วยใส่น้ำตาลแดงสีมันจะเข้มดีดีใส่บักพร้าวโรยกันมันเนี่ยอืม มันงามจะเป็นตะแซ่บหวานจ่วยจ่วยพี่น้องคะ อืม ผู้ใดก็เฮ็ดผู้ใดก็มักข้าวโพดก็อ่อนดีดีมื้อนี้นะ สอน ต้องปิดแก๊สกันมันสิเหนียวโพด อันนี้เขาจะเอากินพร้อมนะค่ะรสสัมผัสสิบ่หลายเพราะว่าเขาเฮ็ดมะพร้าวฝอยแต่ว่าจะหอมไปทั่วหม้อเด้เนี่ย หอมกินมะพร้าวยังไม่ได้ใส่กะทิก็เป็นจะแซ่บละ ปล่อยให้เพิ่นสีเย็นๆหน่อยนึงเขาค่อยตักนี่เหนียวต้วยต้วยพอดีเลยเนี่ยค่ะ อ้อนสอนเม็ดข้าวโพดบ้ามือนี่เนาะ สีเข้มคักเลยอยู่ในกล่องเด้อ อืม ตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตักกันกวนน้ำนี่ พี่น้องมามามามือนี่หอมข้าวโพดอ่อนพร้อมหวานๆแบบเนี้ยค่ะ เลยใส่กะทิแล้วกันที่จริงเอากะทิน่ะค้นใส่นี่รสนะ
แม่นเถอะ
ตักเอาตักเอารสเนาะ
บ่งามบ่งามบ่งาม
มื้อนั้นเนาะเฮ็ดไปน่ะ เฮ็ดตั้งแบบอ้วนรั่วดีแท้
มันนั่นบ่ได้
แต่ว่าอยู่ตลาดเป็นแยก
อืม
ตลาดไปแล้วเนาะ
แยกจั่งซี้ก็งามเดะล่ะ
น้ำกับเข้ากันตอนใจมาพอดี ใส่น้ำตาลแดงสีงามปะเนาะ น้ำตาลแดงใส่ได้อยู่ข้าวโพดเนี่ยแต่ว่าใส่อันยังก็ สาคูมันม่วงหั่นน่ะ กลายเป็นบลูเบอร์รี่ ไม่ตัดกันตรงไหนบุนี่สีม่วงกับสีน้ำตาลแดงกลายเป็นสีฟ้า
ช้อนนั่น
ข้าวโพดปะเนาะ
โพด
ข้าวโพดในเพิ่นหลายๆก็ว่าเป็นหยังมื้อเนี่ยอ่อนกระดอกกระเดือ สาคูหน่อยก็ข้าวโพดพุ่นนะพี่น้องมื้อนี่ คนยังมักข้าวโพดนะดู อืมตีวุ่นๆมาพี่น้องเบิ่งแนวนี่เม็ดสาคูน่ะงามกระดอกมึงดูพี่น้อง
แซ่บนี่เนาะ
อืม มาเด้อมาเด้อมากินของหวานน้ำกันพี่น้องคะเป็ดแซ่บของหวาน หวานมันอร่อยโลด เต็มหม้อคือเก่า คนยังถามหาเจ้าของหวานเนาะ มื้อหน้าพออันเอาข้าวโพดมาไว้อยู่เฮ็ดของหวานไปขายจักสองหม้อเฮ็ดมันม่วงเฮ็ดของหยังก็เฮ็ดมันม่วงเฮ็ดข้าวโพดอยู่นี่แหละ ที่จริงบ่ได้ยากเลยเดะบ่ำเราต้มใส่หม้อใหญ่หม้อเดียวแล้วเรามาแบ่งเป็นสองอันก็ได้
อะไรจะคู่อ่ะ
เออสาคูน่ะมันบ่เนาะแม่เนาะบ่ได้ยากเลยแต่มันมีสองรส แล้วบัดนี้เราก็ค่อยแยกหม้อบัดนี้สาคูสุกน่ะ เติมน้ำตาลเรียบร้อยแล้วหั่นน่ะบ่ำเห็นบ่แยกหม้อเลยบัดนี้ อันหนึ่งมันม่วง อันหนึ่งข้าวโพด ไปเรียนว่ายน้ำ ตกสาก็บ่เป็นหยังเด้อคือยายนั้นน่ะ ตกสาแววแววอยู่บัดเห็นแต่น่ะหัว ปีนั่นน่ะอันหยังก็
หรือว่าบ่
ป้าเพิ่น ได้สาวเครือหยังก็บ่ำเครือผักเกษตรไว้ <laughs>
งามอยู่ดิ
คันซั้นเหลือแต่ชื่อ อยู่บัดเนี่ย อืม แดดอ่อนละพี่น้องพอดีละ ไปอันนั้นยามใดเราก็ไปเวลานี่
เวลาเดิมแหกมันเวลาเดิม
แดดหลายมันก็บ่ไหว ว่าแดด เสียงหมดพู้นนะ เอาไม้ไปนำในบ่ำมื้อนี้น่ะ บักอะโหลเราน่ะหมดถ่านบ่ ขอละโขงจังหวะเสียงแบตเตอรี่หลานไว้จักแม่นไปอยู่ไส ย้านไปอยู่ในอั่นถุงหยังถุงหนึ่งถุงหนึ่งพร้อมถิ่มขยะไปนำกันบัดนี้เนาะ ซั้นหาเห็นล่ะก็บ่มีหม้องอื่นสิไปเสี่ยงไว้หม้องใด
บ่มีหม้องซื้อบ่
จั่งว่าว่าแต่เมือซื้อในเมืองยามใดก็บ่ได้เอาเมือ
ร้านเพิ่นน่ะ
อืมมีอยู่คิดว่า
เอาอันนั่นแม่นำแล้วก็เอา
แม่นเอาคนละโขงเมือนำ
นี่แม่ อืม
หวานๆแซ่บๆพี่น้องคะ อืม สาวเสริมเป็นผู้หนึ่งที่ว่ามักคือกันสาคูข้าวโพดนะค่ะอีกคนหนึ่งที่มัก มันนุ่มดีแล้วบัดนี้ของหวานพวกนี้น่ะยิ่งไปใส่ซองฟรีซนะแม่เนาะ กินละแซ่บๆคือเหมือนไอติมแบบ เวลานั่นน่ะเขย่าเขย่าแล้วไปใส่ซองฟรีซไว้กินได้โดนเหมือนไอติม กินไปแล้วมีเม็ดข้าวโพดพร้อมมันน่ะ
ก็เสียแล้วนี่ครับพี่น้อง
มันก็ซ่าน้ำมัดนะค่ะเพราะว่ามัดหลายเพราะแม่นเขามัดซ่าเด้มันมัดหลายเป็นร้อยถุง อืม น่ะเอาเธอไปค้นเก่งมาไว้พี่น้ำก็ได้เนี่ยดำ
โอ
อื้ มมัดจนตะเวนสิตกดิน <laughs> โอ้ยพี่น้องคะ
บ่แม่นแนวว่าง่ายเดะครับ <coughs>
มาเด้อตะเตรียมของกับมดมือหลายท่านสิว่าสาวเสริมเฮ็ดหยังคือคำนี่เด้คนงานเขาจะมีอยู่สี่ห้าแม่บางเทื่อก็มาซอยกันนะพี่น้องตั้งแต่เช้าโอ้โหเนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนไปหาตัดตะไคร้ย่องยานางเฮ็ดทุกอย่างพุ่นน่ะมึงเด้อเคียนนอใหม่กันนะเคียนไว้แต่มื้อวานนี่น้ำพุ่นน่ะว่าแม่นเรื่องเล่นๆต้มข้าวพอกข้าวโพดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แก๊สถึงแก๊สถึงทานขนาดสลับซับเปลี่ยนกันไปนี่ยังอันนั้นอยู่นี่พี่น้องเบิ่งมันจะซ่าแน่กับตอนมัดนี่นะเพราะว่าเฮาเอาสองร้อยถุงเนาะ
แม่นครับ
ถ้าแม่นอยู่หน้าร้านก็มัดจนวินน่ะพี่น้องอีหลีเด้สองร้อยถุงนี่คือมัดจนวิน
เลี้ยวยังไงก็ยัง
ขนาดเฮาอันแบบไปยังไงเลยเนี่ยซอยกันย่างยิ่งไงโอ้แสบอีหลีพี่น้องแสบแสบนะคะสีมละคันบ่ทอไอ้นี่ยันกินลายอยู่
แม่ก็เลย
อืม
อยากเห็นก็ได้
หวานมันดีกระดอกกระเดือสิจำไว้เยอะคันข้าวโพดนี่สิใส่น้ำตาลหรือแดงน้ำหอม
จานแดงก็หอม
อืมแต่ว่าคันมันม่วงนี่ใส่แล้วมันเป็นสีฟ้าเขาไปบอกว่ามันม่วงก็บ่คือที่บัดเนี่ย
มันบลูเบอร์รี่ติ
สาคูมันม่วงสั้นเฮ็ดออกมาเป็นสีฟ้าเงินนี่ไปคุ้มวัดพุ่นเนาะเขาเนาะตนได้ก็สิได้ไปหมดแล้วว่าพี่น้องเนาะ <coughs> ยามไปแจกของค่ะพี่น้องเว้าถึงก็ได้พี่น้องก็อาจจะเห็นหมู่บ้านสาวเฉิ่มเนาะเพราะว่าเฮาถ่ายหลายคลิปหลายคันแต่เนี่ยก็เฮ็ดดูมันก็เลยคือจังซอยตอกซอกซอยเดิมถ้าที่จริงและก็สลับสับเปลี่ยนกันไปคนที่เพิ่นบ่ได้ออกอยู่ในนอกในซอยน่ะเพิ่นขี่รถมาซื้อแนวอยู่แนวกินมาหาแนวอยู่แนวกินเราเชิญเอิ้นเอาหมดนั่นล่ะเฮาบ่ได้ไปฮอดบ้านเพิ่นแต่ว่ากระจายกันไปน่ะฮอดพุ่นแต่ว่าคันจะแจกให้ทั่วมันก็จังใดล่ะ สามสี่พันก็สิอยู่บ่บุเนาะหมู่บ้านเฮามันใหญ่
มีสองหมู่บ้าน
อืมตอกซอกซอยไปจังซี่เราเสริมกะ
สองหมู่บ้านติดกัน
เอิ้นเอารถเด้อค่ะผู้ใดเพิ่นมาแบบเนี้ยก็มาซื้อข้าวซื้อของซื้อแนวอยู่แนวกินนี่เอิ้นเอาเลยมาเอาเด้อเขาบ่ได้ไปฮอดบ้านเจ้าจังซี้เพิ่นก็สาวเสริมก็แฮ่งดีใจเพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ไกลๆจังซี้เฮาก็บ่ได้ไปอีหลีนั่นล่ะค่ะบ่มีหยังหลายดอกคือเฮาคิดเฮ็ดบุญนี่ล่ะเฮ็ดแจกเฮ็ดทานไปเนี่ยเนาะบ่ได้ว่าแต่มารีแต่คนยากคนจนคนยากคนจนคนบ่จนเพิ่นก็มีหัวใจเพิ่นก็คิดน้อยใจว่าคือก็ให้แต่ผู้นั้นกินกันแจกกันทานก็เฮาก็ให้กันไปนี่ล่ะพี่น้องรวยจนบ่ว่าดอกเฮาให้เฮาทานไปแล้ว
เขาทานแล้วเขาก็ได้บุญกุศล
อือแล้วโลด
อ้าว ตัดไปเบิ่งครับ
เฮาก็บ่รู้เดะล่ะบัดเทื่อว่าเพิ่นจนบัดเทื่อเพิ่นมีเงินหลายกว่าเฮาก็ได้
อืม แข็งหมอแล้ว
ขวดลงมาในเม็ดสาคูน่ะแม่งามงาม เม็ดสาคูมันตึงดีจ้ะ คันคือว่าเขาปล่อยเพิ่นเซ็ตโตหน่อยนึงให้เพิ่นหยังก็เพิ่นเอิ้นนะพี่น้องให้เพิ่นนั่นฟูเนาะ เย็นมาแน่เพิ่นจะฟู ตะบานสอนหอมข้าวโพดหอมมันมะพร้าวอ่อนใส่กันมันหอม จะเป็นคัก อืม ล้างขึ้นมา เริ่มสตาร์ทกันกะตั้งแต่เตรียมเครื่องกะเศร้าเลยอะพี่น้อง อีหลีเด้ประมาณแปดโมงเลยเนาะ
เงิน
แม่ก็มาจากตลาดกะเก้าโมง
เออเก้าโมงแม่
ก็เริ่มเลยนะแม่มาก็เริ่มตำเครื่องเลยในหูดำเตรียมไว้เศร้าก็หัน
อ้าวเรียบร้อยครับ
เมื่อพอดีพี่น้องดูค่ะ หมอใหญ่ๆหนึ่งกับเมดพอดีเนาะค่ะ อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเฉิ่มก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะค่ะขอบพระคุณพี่หนึ่งทางเยอรมันเนาะค่ะเพิ่นเหมาอาหารสาวเฉิ่มอาหารหม้อหนึ่งของหวานหม้อหนึ่งเนาะค่ะกราบขอบพระคุณละค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆครับ
คุณหลายๆเด้อจ้า
สุขสันต์วันเกิดเด้อค่ะมื้อนี้วันที่สิบหกเนาะค่ะสิบหกมกราเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่หนึ่ง
จ้า อยู่ดีมีแรง จ้า
จากเยอรมันเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเหมาอาหารทั้งของหวานเนี่ยให้ไปแจกให้แน่สาวเฉิ่มไปเป็นสะพานบุญอันแน่เด้ออันเพิ่นอยากเฮ็ดบุญจากเยอรมันพุ่นนะค่ะ
ลำลำรวยๆจ้า
กราบอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่หนึ่งเด้อค่ะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมากๆยิ่งขึ้นพรใดที่ว่าพี่น้องอวยพรก็ให้ย้อนขึ้นไปหาพี่หนึ่งพี่หนึ่งหมดเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเฉิ่มกสิฟ้าวไปแจกให้พี่น้องก็มันนะค่ะมันสิคำเนาะพี่น้องเนาะจะได้กับฝากเป็นกำลังใจและก็ร่วมอนุโมทนาบุญน้ำกันเด้อค่ะสวัสดีค่
จ้า
บ่าวสวัสดีค
จ้
ะ
รับ
า
เฉิมฮักพี่น้องนะคะ